สวัสดีครับ Channel Sunday Story นะครับ เรื่องราวฟุตบอลสนุกๆ ที่นำมาเล่าให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับสโมสรเชลซีนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็คงจะได้รับทราบความเคลื่อนไหวของสโมสรเชลซีนะครับว่ากำลังเจอมรสุมเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าโดนจับไปโยงเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนะครับ กับการที่มีโรมันอับราโมวิชเป็นเจ้าของสโมสรนั่นเองครับ โดนรัฐบาลอังกฤษ sanction เยอะมากเลยนะครับภาพลักษณ์ของสโมสรเชลซีเนี่ยตั้งแต่อับราโมวิชมาเป็นเจ้าของมาเทคโอเวอร์เนี่ยนะครับ กลายเป็นสโมสรคนรวยนะครับ มีเงินใช้เยอะช้อปปิ้งกระจุยนะครับ เป็นภาพลักษณ์ของ สโมสรไฮโซแห่งกรุงลอนดอนนะครับ แต่ว่ากันไปตามจริงแล้วเนี่ยพวกเขาก็ตั้งอยู่ในย่านที่เรียกว่าคนมีเงินอยู่นะครับในย่านเวสต์เอนด์ของลอนดอนนะครับ จริงๆเชลซีเนี่ยสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยไม่ได้ตั้งอยู่ในย่านเชลซีโดยตรงนะครับ พวกเขาตั้งอยู่ในย่านฟูลแลมด้วยซ้ำนะครับ นี่คือย่านฟูลแลมซ้ายมือใช่ไหมครับ แปะมาทางขวามือนี่คือย่านเชลซีนะครับ ด้านล่างคือแม่น้ำเทมส์นะครับ แต่ว่าตัวของสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยตั้งอยู่ในย่านเชลซีนะครับ ทีนี้เนี่ย ภาพลักษณ์ของเชลซีเนี่ยมันกลายเป็น สิงโตโลโก้เขามีคำว่าสิงโตนะครับ แล้วก็ฉายาเมืองไทยคือสิงห์บลูนะครับ เป็นสโมสรที่ดูทรงอำนาจ มีเงินมีทองนะครับ แต่จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นพวกเขามันห่างไกลกับสิ่งเหล่านี้มากๆเลยนะครับ ฉายาในภาคภาษาอังกฤษของเชลซีเนี่ยไม่ได้มีคำว่า Lion นะครับ ไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวกับสิงโตเลยนะครับ เป็นการที่สื่อในเมืองไทยมาตั้งกันเองนะครับ เพราะดูจากโลโก้ของพวกเขานะครับ คือต้องบอกว่างี้ก่อนครับ เดิมทีเนี่ยเชลซีเนี่ยถูกเรียกว่า The Blues หนึ่งแล้วนะครับ นั่นคือฉายาในภาคภาษาอังกฤษ กับอีกฉายาหนึ่งที่มาจากจุดเริ่มต้นของพวกเขา นั่นก็คือฉายา The Pensioners นะครับ ที่แปลว่าผู้รับบำนาญนะครับ เดิมทีเนี่ยสโมสรของอังกฤษเนี่ยนะครับ พวกเขาไม่ได้มีโลโก้ประจำสโมสรกันอย่างที่เห็นทุกวันนี้นะครับ ต่อให้บางสโมสรมีก็จะไม่ได้ปักไว้ที่เสื้อนะครับ สมัยก่อนเวลาแข่งกันเนี่ยก็เป็นเสื้อสีประจำสโมสรแค่นั้นเอง เชลซีก็จะใส่เสื้อสีน้ำเงินไปนะครับ อาร์เซนอลก็เป็นแดงขาวนะครับ แมนเชสเตอร์ก็อาจจะเป็นแดงนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้มีอะไรแปะที่อกยกเว้นในเกมสำคัญเช่นในนัดชิงชนะเลิศ FA คัพนะครับ พวกเขาก็จะมีสัญลักษณ์หรือตราอะไรบางอย่างแปะที่หน้าอก แต่ก็ไม่ได้เป็นตราโลโก้สโมสรนะครับ เพราะหลายสโมสรไม่ได้มีโลโก้ตั้งแต่ที่แรก พวกเขาจะใช้ตราประจำเมืองมาแปะที่หน้าอก อันนี้ประมาณนี้โดยคร่าวๆนะครับ แต่ทีนี้ตราสโมสรบางสโมสรเนี่ยมีตั้งแต่แรกแล้วนะครับ แต่พวกเขาจะไม่ได้แปะที่หน้าอก จะไปแปะอยู่ตามหนังสือโปรแกรมนะครับ เชลซีก็เหมือนกันครับ พวกเขาเนี่ยมีโลโก้ของสโมสรนะครับ ไม่ได้แปะที่หน้าอก แปะที่ บนหนังสือโปรแกรมนะครับ และ ตราสโมสรแรกเริ่มเดิมทีของพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวสิงโตนะครับ โลโก้ของพวกเขาเป็นชายสูงอายุนะครับ เคราหนวดขาวยาวนะครับ เหมือนใส่ยูนิฟอร์มคล้ายๆทหารตำรวจสีแดงนะครับ แล้วก็ใส่หมวก top hat นะครับ นี่คือที่มาของฉายา The Pensioner ของพวกเขา ผู้สูงอายุชายสูงอายุหนวดขาวๆเหล่านี้คือใครนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะ จากสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ย ถ้าเราเดินไปทางฝั่งขวามือนะครับ ประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ เลาะริมแม่น้ำเทมไปประมาณ 3 กิโลเมตร จะเป็นที่ตั้งของ Royal Hospital Chelsea นะครับ ตรงนี้คืออะไรนะครับ ตรงนี้คือเหมือนเป็น สถานพยาบาล เป็นบ้านพักคนชรานะครับ สร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 นะครับ หรือ 300 กว่าปีมาแล้วนะครับ มันไว้สำหรับเป็นที่พักอาศัยนะครับของบรรดา อดีตทหารผ่านศึกนะครับ ที่รับใช้กองทัพบกของสหราชอาณาจักรนะครับ British Army นะครับ ถ้าเข้าเกณฑ์เนี่ยก็มาเข้าพักที่นี่ได้เลย เหมือนเป็นบ้านพักคนชราอยู่ไปได้เลยนะครับ เช่นอาจจะมีอายุเกินเท่านี้นะครับ แล้วก็ไม่มีครอบครัวอะไรต่างๆนานานะครับ เคยรับใช้กองทัพมาแล้วด้วยนี่นั่นเข้าแก๊ปคุณก็สามารถเข้ามาพักที่นี่ได้นะครับ ซึ่ง มันอยู่ใกล้กับสแตมฟอร์ดบริดจ์มากนะครับ ก็เลยนำเอา อดีตทหารผ่านศึกหรือท่านผู้ที่ได้รับบำนาญเหล่านี้แหละ มาเป็นโลโก้ของสโมสรในช่วงแรก จุดเปลี่ยนที่มาเป็นสิงโตเกิดขึ้นตอนไหนครับ เกิดขึ้นในปี 1952 ครับ ตอนที่เท็ดเดรกเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมสโมสรเชลซีนะครับ เท็ดเดรกเนี่ยเขามองว่าโลโก้ที่เป็นชายชราเป็นผู้รับบำนาญ The Pensioners เหล่านี้มันไม่น่าเกรงขามมันไม่เท่เอาซะเลยนะครับเขาก็เลยมีการเปลี่ยนให้มันเป็นโล่สีน้ำเงิน แล้วก็มีตัวอักษรสีขาวนะครับ CFC ง่ายๆนะครับ แล้วโลโก้แบบง่ายๆเนี่ยอยู่ 1 ปี ปี 1953 เขาก็มีการปรับเปลี่ยนคราวนี้แหละครับ เป็นครั้งแรกที่มีการนำเอาสิงโตเข้ามาอยู่ในโลโก้สโมสรนะครับ แล้วทำไมถึงเอาสิงโตเข้ามา ก็ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็น คนที่มียศมีศักดิ์นะครับ เอิร์ลที่ 7 คาโดแกนนะครับ หรือในชื่อจริงๆก็คือวิลเลียมชาลส์คาโดแกนนะครับ เป็นอดีตทหารนะครับในกองทัพอังกฤษเหมือนกัน แล้วก็เป็น mayor หรือว่าเป็นนายกเทศมนตรีของย่านเชลซี เรียกว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มียศนะครับที่คนแถวนั้นเนี่ยเขารู้จักนับหน้าถือตาเป็นคนมีอิทธิพลมีอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วตราประจำตัวของเอิร์ลที่ 7 คาโดแกนเนี่ยเป็นสิงโตนะครับ ทางสโมสรเชลซีก็เลยหยิบยืมเอาสิงโตเนี่ยมาใช้ในตราสโมสรที่ดีไซน์ใหม่ในปี 1953 ด้วยนะครับ นับแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ สิงโตก็จะอยู่ในโลโก้หรือว่าตราสโมสรของเชลซีมาตลอดเลยนะครับ อาจจะมีการ redesign บ้างนะครับ สิงโตอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปบ้างนะครับ อาจจะมีการออกแบบโน่นนี่นั่นกันบ้าง แต่ว่าก็จะเห็นว่ายังไงก็ต้องมีสิงโตอยู่นั่นแหละครับ เป็นที่มาที่ทำให้ สื่อ ในบ้านเราเนี่ยใช้ฉายาของพวกเขาในภาคภาษาไทยว่าสิงห์บลูหรือสิงโตนะครับแต่ในภาษาอังกฤษไม่มีนะครับไม่มีคำว่า lion ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับมีเพียงแค่ The Blues หรือฉายาเก่านะครับจากโลโก้เก่าของพวกเขานะครับก็คือ The Pensioners นะครับหรือผู้รับบำนาญนั่นเองนะครับถามว่าทุกวันนี้เรายังเห็นอดีตทหารผ่านศึกที่พักอยู่ที่นั่นนะครับ Royal Hospital Chelsea เนี่ยอยู่บ้างไหมนะครับคำตอบคือเห็นนะครับ ในวันสำคัญที่อาจจะมีเป็นแมสคอตเป็นอะไรเนี่ยคุณจะเห็นว่าเป็นชายชราใส่ยูนิฟอร์มสีแดงนะครับเสื้อคลุมสีแดงยาวนะครับติดเหมือนเหรียญตราโน่นนี่นั่นนะครับแล้วก็บางทีก็จะใส่หมวก top hat นะครับเดินลงมาในสแตมฟอร์ดบริดจ์ก่อนเกมด้วยแล้วก็ในบางเกมเนี่ยถ้าคุณดูดีๆเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เวลาดูทางถ่ายทอดสดทางทีวีเนี่ยกล้องอาจจะ pan จับไปบ้างนะครับคุณจะเห็นชายชราเหล่านี้นะครับใส่ยูนิฟอร์มสีแดงแบบนี้แหละนะครับมาชมเกมแบบฟรีๆเพราะเชลซีเนี่ยเชิญท่านเหล่านี้มาชมเกมด้วยเหมือนเป็นการขอบคุณที่เคยเป็นทหารเคยปกป้องประเทศชาติอะไรเหล่านี้นะครับแล้วก็เหมือนเป็นความเชื่อมโยงระหว่างผู้พักอาศัยที่ Royal Hospital Chelsea กับทางสโมสรเชลซีด้วยซึ่งมันก็ไม่ห่างมากแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่มาของโลโก้แรกของพวกเขานะครับ The Pensioner หรือผู้รับบำนาญนั่นเองนะครับ นี่แหละครับความ แตกต่างระหว่างจุดเริ่มต้นกับปัจจุบันของเชลซีนะครับมันแตกต่างกันมากมายเหลือเกินนะครับถ้าใครชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Channel Sunday Story ด้วยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับถ้าใครชื่นชอบเป็นเหมือนงานเขียนเป็นข้อความเป็นข้อเขียนนะครับก็ติดตามกันได้ในเพจ Facebook นะครับเพจ Dr. Phil Sunday นะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าดูว่ามีเรื่องราวอะไรดีๆน่าสนใจมาเล่าให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ